สวัสดีครับ ประสบการณ์หลอน ของเล็กเกษตรหลังบ้านวันนี้นะครับ ในค่ำคืนนี้ ก็จะเป็นประสบการณ์ ที่ครั้งหนึ่งนะครับ ผมได้เคยเป็นสัปเหร่อนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ย ก็ เพื่อนๆก็ เตรียมรับชม กันได้เลยครับผม เมื่อครั้งหนึ่งครับ ก็นานมาแล้วล่ะครับ ย่าผมเนี่ยก็ อายุก็ประมาณแปดสิบกว่า ซึ่งท่านได้ป่วยได้ได้ป่วย เป็นโรคชรา ทีนี้ แกก็ เข้ารักษารักษาโรงพยาบาล ก็รักษาอยู่ประมาณสามวัน คุณหมอก็บอกว่า ย่าผมเนี่ย จะอยู่ได้อีกไม่ไม่กี่วัน ที่แกอยู่ได้เนี่ยก็เพราะเครื่องช่วยหายใจเท่านั้นเอง ผมก็เลยบอก พ่อผมป้าผม ว่า ให้ ให้หมอถอด ออกซิเจนออกซะ สงสารแกสงสารย่าแก แกจะได้ไปสบายไม่ต้องทรมาน พอปรึกษาญาติพี่น้องกันเสร็จปั๊บ พ่อแกก็ ไปบอกคุณหมอว่า ให้ถอด เครื่องช่วยหายใจออก พอถอดเสร็จปั๊บก็ย่าแกก็ ไปสบายครับทีเนี้ย ก็คือ ไม่ฟื้นขึ้นมาอีกเลย ก็ผมกับพ่อกับป้าก็ พากันไปแบบเอกสารเดินเรื่องในโรงพยาบาล แล้วก็ญาติพี่น้องอีกส่วนหนึ่งก็ ให้ไปแบบ จัดการ ที่วัด เพื่อเตรียมข้าวของเพื่อจะนำศพของย่าเนี่ย ไปไว้ที่วัด พอทำเอกสารนู่นนี่นั่นเสร็จปั๊บก็ได้พาร่างของย่า กลับไปที่วัดบ้านเกิด ทีนี้ พอไปถึงวัด ผมก็ได้ ได้ถามญาติพี่น้องคนในหมู่บ้านนั้นว่า มีสัปเหร่อไหม สัปเหร่ออยู่ไหน ให้แก ให้สัปเหร่อมาเชิญ มาพา เข้าศาลา เอาศพไปตั้งที่ศาลานั่นเองครับ ทีนี้ญาติพี่น้องก็ มาบอกกับผมว่า สัปเหร่อเนี่ย ได้ตายไปสองสามวันที่แล้ว ก็คือตอนนี้ไม่มีสัปเหร่อ จะทำไงทีเนี้ยเมื่อไม่มีสัปเหร่อ ญาติพี่น้องก็งงกัน ว่าจะทำอย่างไร ทีนี้ผมก็เลย เอ่ยปากพูดไปว่า ไม่เป็นไรครับ อาป้า ผมก็พอจะรู้เรื่องเกี่ยวกับ พิธีการพิธีกรรมเกี่ยวกับเรื่องสัปเหร่อ มาอยู่บ้าง เพราะว่าสมัยเด็กอ่ะ ผมเนี่ย เคยได้ไปคุกคีไป ดูการทำศพของสัปเหร่อ ตั้งแต่ประมาณสิบขวบสิบเอ็ดขวบเนี่ย ทีนี้ผมก็เลยพอมีแบบ ความรู้ เอ่อติดตัวมา ก็พอทำได้ครับ ทีนี้ก็ผมก็เลยบอก ให้ญาติพี่น้องให้ไปเอาสายสิญจน์ มาเพื่อจะ เอามาผูกโลง ผูกโลงศพ ที่นำศพย่ามา แล้วก็ให้ญาติพี่น้อง นำร่างไร้วิญญาณของย่าเนี่ยไปตั้งไว้ ในศาลา ทีนี้ พวกอาพวกญาติพี่น้อง เขาก็ถามผมว่า เคยทำเหรอทำเป็นจริงเหรอ ผมก็บอก ไปว่า ผมทำได้ครับ อันนี้ก็เป็นศพของย่าผม ในเมื่อไม่มีสัปเหร่อผมนี่เองก็จะขออาสา ทำเรื่องนี้เอง พอพูดจบปั๊บ ผมก็ให้ญาติพี่น้อง ช่วยกันหามโลงช่วยกันเชิญ ศพของย่า ไปไว้ในศาลา หลังจากนั้น ก็ผมก็บอกเออให้ช่วยกันเอาศพ ของย่า ออกมาวางไว้ ที่เตียง เพื่อจะลดลดน้ำศพ ลดน้ำให้คุณย่าอาบน้ำให้คุณย่า ทีนี้พออาบน้ำเสร็จ ล้างเนื้อล้างตัวให้ย่าเสร็จปะแป้ง ทีนี้ก็เป็นการที่ผมจะต้อง มัดตาสัง ผมก็ทำ ทำทำแบบที่ผมเคยได้ดูมาเคยได้เห็นมา จาก ลุงสัปเหร่อแถวบ้าน ผมก็ นำสายสิญจน์มา นำดอกไม้มาให้ย่าผมพนมมือแล้วก็เอา เชือกสายสิญจน์ มัดบนที่มือสามรอบ แล้วก็ไปคล้องที่คอ แล้วก็กลับมามัดที่มืออีกครั้งแล้วก็ค่อยลากลงไปที่เท้า เพื่อมัดหัวแม่เท้า นี่คือเป็นการเสร็จ ของการมัดตาสังนั่นเอง เรื่องมันก็ไม่ยากครับก็คือทำตามที่เราเคยสัมผัสเคยได้รู้ได้เห็นมา เพราะว่าผมเนี่ย ชอบ เรื่องอะไรแบบเนี้ยเรื่องผีเรื่องวิญญาณเรื่องอะไรเงี้ยผมชอบชอบไปดูชอบอยากเห็นอยากรู้อยากเห็นอะไรประมาณนี้ผมก็ ถ้ามีงานศพที่ไหนผมก็ จะไปดูแทบจะไม่พลาดเลยตอนเป็นเด็ก ก็คืออยากรู้อยากเห็น พอ มัตตสังเสร็จปั๊บ ทีนี้ ก็ บอกให้ญาติ ให้ ใครจะมีปัจจัยมีเงินมีอะไรที่อยากจะให้คุณย่า ผมก็จะเตรียมพานไว้อันนึง แล้วก็บอกว่าบอกญาติพี่น้องว่าห้ามใส่ในโลงศพ ให้ใส่ไว้ในพาน ที่ผมเตรียมไว้ให้ และก็จะเอาเงินที่ญาติพี่น้องให้เป็นครั้งสุดท้าย เพื่อจะเอาเงินที่ญาติพี่น้องให้น่ะเอาไปทำบุญ เพื่อจะนำร่างไร้วิญญาณ ของคุณย่าเนี่ยไปสู่สวงสวรรค์ไปสู่สุคติ นั่นเองนะครับ ทีนี้พอทำนู่นนี่นั่นเสร็จ ผมก็ได้อุ้ม ร่างของย่าผมน่ะ ใส่ไปในโลง แล้วก็ปิดฝาโลง ทีนี้ก็ไปจัดเตรียม สถานที่ ที่จะเอาศพของคุณย่าเนี่ยไปตั้งก็เตรียมดอกไม้ ประดับไว้หน้าโลงซ้ายขวา ธูปเทียนตั้งไว้หน้าโลงแท่นวางโลง พอจัดเสร็จปั๊บก็ช่วยกันยกโลงขึ้นตั้ง ในที่เราเตรียมไว้ ก็ ศพเนี่ยก็จะตั้งอยู่ประมาณสามวัน ก่อนจะเผา ก็ได้ ทำ ทุกๆอย่างจนเสร็จแล้ว ทีนี้ก็เหลือวันสุดท้ายก็คือวันเผา ทีนี้ ก็ได้นำร่างย่าไปไว้ที่หน้าเมรุ เพื่อจะทำการเผา ในวันนั้น ทีนี้ ผมก็จะบอกคุณย่าว่า ก่อนจะเผาคุณย่าผมก็บอกเลยผมบอกว่า ย่า ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะอะไรนะนะ ทุกอย่างเนี่ยหลานคนเนี้ย จัดการให้หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำศพคุณย่าทำพิธีกรรมต่างๆในเมื่อไม่ไม่มี สัปเหร่อ ผมก็สามารถทำแทนตรงนี้ได้ คุณย่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ คุณย่าหลับให้สบาย ไปดีนะคุณย่า ไปขึ้นสวรรค์นะคุณย่าผมก็พูด ทุกๆอย่าง เพื่อให้ร่างไร้วิญญาณของย่า ไม่ต้องเป็นห่วง พอเสร็จปั๊บผมก็ได้ ตัด เชือกสายสิญจน์ที่ผูกมัตตสังในวันแรก ทีนี้ผมก็ บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงพอตัดเสร็จปั๊บ สิ่งสุดท้ายก็คือขาดไม่ได้ก็คือ น้ำมะพร้าว เพราะว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ที่สุดในโลกใบนี้ ก็คือน้ำมะพร้าว เป็นน้ำที่บริสุทธิ์สะอาด ผมก็จะเอามาล้างหน้าให้คุณย่า ล้างหน้าเสร็จปั๊บก็เอามาราดตัวล้างเนื้อล้างตัว เพื่อให้ร่างไร้วิญญาณของคุณย่าเนี่ย ได้ไป สบายไม่ต้องเป็นห่วง เสร็จแล้วก็ ทำการ วางดอกไม้จันทร์ให้ญาติพี่น้องทุกคน มาบอกลาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะเผาร่างของย่า พอทำนู่นนี่นั่นเสร็จปั๊บ ก็เตรียมเผา ก็ก็จะให้ เจ้าของเตาเผาเนี่ยเขาจะเป็นคนเผาเอง เพราะว่าเขาจะรู้พวกกลไกพวกน้ำมันเชื้อเพลิงของเตาเมรุที่เผาศพ ก็ส่วนนี้ก็ให้เขาจัดการไป สุดท้ายก็คือผมก็นำร่างของย่า ยัดเข้าไปในเตา เพื่อทำการเผา เผาเสร็จเก็บกระดูกก็เป็นอันเสร็จ ของ การทำศพ นี่แหละครับ เรื่องราวของ ของผมเอง ที่เป็นเคยเป็นสัปเหร่อ เกิดมาเพิ่งเป็นแค่ครั้งเดียวครับสัปเหร่อ ก็คืองานของคุณย่าของผมเอง แต่ผมก็ภูมิใจนะครับที่ได้ ทำอะไร ครั้งสุดท้ายให้ย่าของผม ถึงแม้ว่าย่าผมเนี่ย เขาจะไม่ได้เลี้ยงผมมา อันนี้ผมก็รู้อยู่แต่ผมก็ยังรักและเป็นห่วงย่า ทุกครั้งที่เจอเนี่ยผมก็ เป็นห่วงเสมอแม้กระทั่งแกจากไปแล้วเนี่ยผมก็ยังคิดถึงแกอยู่เสมอ พอทำเสร็จปั๊บ พี่น้อง ทุกคนทั้งหลายเนี่ยเขาก็มาพูดกับผมว่า เก่งเนาะ ทำได้ยังไงถามว่าอย่างเงี้ย แล้วผมก็ตอบไปว่า ไอ้เรื่องแบบเนี้ย ไม่มีใครเขาเป็นมาแต่เกิดหรอกครับ แต่เป็นเพราะว่าผมเนี่ยมันชอบอะไรเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว ชอบแบบ ไปเที่ยวเล่น กับ สัปเหร่อซะมากกว่าตอนที่มีงานศพอะผมชอบอย่างนั้น ก็คือแบบหาความรู้ว่าเออการที่เขาทำศพเผาศพเขาทำกันอย่างแบบไหนทำอย่างไรอะไรประมาณนี้ผมก็ ศึกษาไว้อะไรประมาณนี้ผมชอบพวกเรื่องลี้ลับ เรื่องภูตผีปีศาจอะไรประมาณนี้ผมชอบ นี่แหละครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือ เรื่องราวหลอนๆแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม ให้เพจของ เล็กเกษตรหลังบ้านด้วยนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆส่วน คลิปหน้า จะเป็นเรื่องราวหลอนๆแบบไหน ก็ติดตาม กันได้นะครับผม ส่วนค่ำคืนนี้ ผมก็ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ครับผมสวัสดีครับ